โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidjaPhak เช่นเคยนะฮะกับเกม ฟีฟ่า ออนไลน์3 ที่แน่นอนว่าแพ็คใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องแลกเชลก็ออกมาอย่างบ่อยครั้งเลยทีเดียวนะฮะก็ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแพ็คใหม่กันละกันก็นี่นะฮะไม่มีอะไรจะพูดนะฮะก็เพื่อนๆอาจจะเห็นหลายๆคนเขาเปิดกันไปบ้างแล้วเนาะแต่ผมก็ จะมาลองให้ดูสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะเพราะแม่งแพงโคตรเลยก็เป็นแพ็คที่แน่นอนว่ามีการ์ด World Best ที่ ลุ้นรับ confirm แน่นอนชัวร์ว่าต้องได้ World Best ละ1ตัวแต่ส่วนอีกใบหนึ่งอ่ะ3ใบที่เหลือก็จะมีทั้งนี่สุ่ม EC นะฮะแล้วก็ลุ้น World Best แล้วก็เป็น top 10 W C 06 WC 14 WC แล้วก็รวม World Best อยู่ด้วยแล้วก็มีอันนี้นะฮะ top นักเตะปี 06U 08 EU แล้วก็10U นะฮะที่มีรวม World Best ด้วยเช่นกันโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่าก่อนนี้นะฮะมีทั้งหมด4ใบเท่านั้นซึ่งก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าไอ้การ์ดที่มันเนี่ยรวม World Best ที่มันสามารถลุ้น World Best ได้ไอ้การ์ดพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น top 10 ที่แบบว่าตอนเราอัพเลเวลใช่ไหมผมไม่เคยเปิดได้เลยเปิดได้ World Best ไม่เคยเปิดได้เลยสำหรับการ์ดที่มีลุ้นนะโอเคแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันก่อนหน้านี้ผมก็ดูมีอยู่คนหนึ่งเขาก็3ใบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ World Best เลยเหมือนกันโอ้โหก็เอาเรื่องเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ใบนี้เลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ All Star Pack นักเตะรวม EC และ World Best มาเถอะ ขอ
Surprise, motherfucker.
แพ็คละพัน มึงให้เชี่ยอะไรมาเนี่ย โอ้โห เริ่มร้อนเลยแป๊บนึง ขอเปิดไอ้พวกนี้ขั้นมันไปก่อน โอ้โหเมื่อกี้มันให้อะไรมาวะเนี่ย โอ้โห จบเลยเอาใหม่เดี๋ยวเรามาดูที่อันนี้ต่อเนาะ ขอ World Best มาสักหน่อยดิแบบการ์ดที่ไม่ใช่ ที่แบบมีลุ้นอะแต่ขอ World Best มา โอ้โหเนี่ย ดวงผมมันเป็นอย่างเงี้ยดวงแม่งเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากจะเติมแพ็คแนวนี้สักเท่าไหร่ที่มันต้องลุ้นเนี่ยโอเคไป โอ้โห โอ้โหกูไม่น่าเติมเลยเนี่ย สุดท้ายมาได้ World Best ที่ World Best ตัวเดียว ที่ยังไงมันก็ต้องเป็น World Best อยู่แล้วเอาง่ายๆเลยก็ขอสักแบบ 600-700M ขึ้นแล้วกันนะ เฮ้อ3ใบไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโอเคก็ต้องขออภัยกับคำหยาบด้วยเนาะแม่ง โอเคไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห เรียกง่ายๆว่าโคตรเจ๊งครับ โคตรเจ๊งเลย 1,000 บาทหายไปอย่างลิบๆ นี่นะครับก็แลกเชลรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนาะเขาก็อัปเกรดขึ้นมานะอัพเป็น150ก็คือต้องเติมให้ได้150ถึงจะได้ของแถมทั้งหมดนั่นเองแต่ก่อนนี่คือแบบว่า50พื้นๆเลยก็ได้มาแล้ว สำหรับเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรารับกัน นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่นักเตะไทยก่อนเลยเนาะช่วงนี้ก็ถูกๆกันแล้ว ไม่มีอะไรมากอ้าวค้างเฉยโอเคบวก3ถึงบวก6นะก็ขอเยอะๆหน่อยแล้วกันนะคุ้มๆไปเลย โอ้โหบวก3ถึง6บวก6อ่ะมันก็ให้มาแค่บวก3เท่านั้นโอ้โหสุดที่นั่น เฮ้อ 16M เท่านั้นนะฮะ มาดูกันต่อเลยนะฮะกันที่ นี่เลย EC 50ไปเลยแสงม่วงป่ะ โอ้โหบวก3ถึงบวก6ให้บวก3มาเว้ย ก็ดีเว้ยดีตรงไหนเนี่ย แหมผิดหวังกันแล้วฮะ2ใบนั้นที่ผ่านมา ก็ให้มาแล้วกันไปนะฮะใบนี้ขอเป็น World Best แล้วก็ไทย Legend แล้วกันนะแต่ก็ยังไม่เห็นมีใครก็เปิดได้นะใครเปิดได้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ โอ้โห คิดในอีกแง่หนึ่งมันก็ของฟรีเนาะ โอเคนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แม่งกำลังใจถดถอยเหลือเกินนะ 1,000M ดูเอาละกันครับว่าคุ้มไม่คุ้ม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าสำหรับใครที่ต้องการส่งมาให้ผมเปิดแพ็คอะไรนะฮะก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับของครับ เศร้าใจไปแล้ว